อันนี้ก็ พอเรา มันก็สิตกน้ำติล่ะ มันสิตกน้ำนี่แล้ว
ตกลงไปรถ
พอดีตอนนี้ <laughs> สิห่วงโทรศัพท์หลายกว่าคนบ่พอดีตอนนี้เราก็เอาสแลนคลุมไว้
มันบ่ตายแล้วโทรศัพท์
<laughs> สแลนคลุมไว้ ผ้าเขียว <laughs> แล้วเราก็สูบน้ำใส่
โอ้ยอย่าเด็ด
ไม่เราจะดูว่าน้ำมันลึกขนาดไหนแล้ว ก็ทำให้มันท่วมไปเลย แล้วคือ ก็ดินมันแห้งๆแบบนั้นแหละเนาะ มื้อแลงมันก็น่าจะ ยุบลง ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้ น้ำมันจะเข้าไปทั่ว ในถาดทั้งหมด
โผล่มาแล้ว หัวดิ่งมาเอายาแล้ว
<laughs> น้ำมันจะท่วม เข้าทั้งหมด แต่ว่าถ้าเฮาหด ใส่บัวรดหรือว่าใส่สายยางฉีดข้างบน มันจะบ่ซึมลงไปข้างล่างน้ำมันจะบ่เสมอ อันนี้เฮาก็ปล่อย สูบน้ำใส่ ขังไว้ ขังไว้แล้วมื้อแลงน้ำบกลง ให้มันซุ่มเข้ามันก็จะได้แตกได้ ข้าวไอ้ผ้าสแลนเขียวๆนี่มันไม่ไอ้สี ถ้าให้แยงนี่มันก็บ่ดีปานใดมันห่างสองชั้นนี่นี่แต่ถ้าเป็นสแลนอย่างเงี้ยจะดีกว่าสแลนมันบ่พอ อันเพิ่นก็บ่เตรียมนะเพิ่นสแลนบ่พอเพิ่นก็บ่ไปหามาไว้ โอ้สิเป็นอย.ครับเพิ่น ก็จะให้มันท่วมแหละ ท่วมผ้านี่เลย เนี่ยให้มันท่วมเลย ประมาณนี้ คันน้ำท่วมผ้า มื้อแลงบกลงก็สิพอดี ข้าวมันก็จะได้ดูดซึมได้ง่าย มันสิได้ทั่วพร้อม คันเฮาหดจากข้างบนลงไปมันก็บ่ทั่วง่าย เพราะว่าดินมันก็แห้งนำ มันแล้งอ่ะดินมันก็เลยแห้ง มากมาย ใกล้จะเต็มแล้ว ไม่รู้ว่าประมาณเดี๋ยว3 ถึง 4 วันหรือว่าประมาณอาทิตย์หนึ่ง ถ้ามันแตกหน่อก่อน3 วัน 4 วันถ้ามันแตกหน่อเราก็จะมารื้อผ้าสีเขียวๆ ขึ้น ต้องดูก่อนเดี๋ยวต้องเปิดดูเรื่อยๆ3 ถึง 4 วันได้มั้งก็ประมาณเหมือนเราเพาะกล้านั่นแหละ แห้งว่าสันแล้งว่าสัน เขาก็ตายหมดล่ะมึงเนี่ยเขาหว่าน ฟังทั้งนี้เป็นข้าวเจ้ามันเป็นข้าวหว่านงามงาม มีแต่ไร่งามงาม ฮอดแต่บ่มีหญ้าแต่ว่าดินมันแห้ง ขาวเออเตอเลย ถ้าฝนบ่ตกมาอาทิตย์หนึ่งข้าวตายแท้พุ่นน่ะ หญ้าก็บ่มีข้าวก็งาม เสียทีอย่างเดียวแต่ฝนบ่ตกบ่ตกบ่ตก ฮ่าประเทศไทย ยโสธรแล้งจัง พ่อคือบ่ตัดลวดออกให้พ่อโบล่ะ ตัดลวดออกแม่ ตัดน้ำออกจับออกแม่ แต่ว่าที่ตรงเนี้ย มันสิงามอยู่เด้เพราะว่าเพิ่นโอ้ยลมแท้ เพิ่นปล่อยน้ำขี้งัว เพิ่นปล่อยน้ำขี้งัวลงมานี่มองข้างบนโพ้นน่ะมันจะมีบ่อแช่ขี้งัว บัดนี้เพิ่น แช่ขี้งัวไปเลี้ยงขี้ไก่เดือนเพิ่นนะ เพิ่นก็ปล่อยน้ำขี้งัวลงมาประมาณเนี้ยในบริเวณนี้แหละ มันก็น่าจะงามอยู่เพราะว่าเราสูบน้ำใส่พอดีละขี้งัวมันสิได้ ละลายละลายไปนำกันเบิด ตรงนั้นน่าจะเป็นบ่อแช่ ขี้วัวข้างบน แล้วก็จะปล่อยน้ำขี้วัวลงมาตรงนี้ มันก็จะงามงามงาม มื้อแลงมันก็น่าจะบกนะโบดินมันแห้ง ค่อยว่า
ได้แบบ
<laughs> มาเอาแล้วหดบ่ไหวเด้
มันก็จังซี่เนาะ
เออมาเอา
มันก็จังซี่แล้วเนาะ
คันดินยุบลงมันก็จะซุ่ม ถ้ามันแตกเขาก็จะมาเปิดผ่าออกก่อน
มันว่าแล้วมันนี่โอ้
ใส่แล้ว
ใช่แล้ว
อยู่ในนี่มันก็มีเขาเพาะแล้ว
ถ่ายแบบไปอันนั้นไปไก่
เพาะใส่ถาดแล้วก็เอาดินกลบไว้
น้ำบ่ลงมันจังเอาเหนียว
เออให้มันแตกก่อนประมาณ 3-4มื้อละ
ให้มันแห้ง ให้มันแตก ให้เขาแตก
มันน่าจะแตก
กำลังดันผ่าขึ้นมา เพราะว่าคันบ่ทันมีหากเขาว่านี่เวลาคันฝนมันตกมาใส่แล้วมันไอ้ เม็ดดินมันออก
เออ
ถ้ามันฝนอยู่ตรงนี้
ตรงไหนมันมีหากเขาขาวๆแตกออกมาก่อนเขาจึงเปิดผ่า
ทำต้องไง
เออดำสองให้นี่ข้าวเหนียว
โอ้ยมันคือเบิด
<laughs> พี่ไก่นั่นดำให้เดียวให้นี่ว่านเอา
เออ
มันก็เลยบ่ได้หลายมันก็เลยได้แต่ให้ที่เขาโยนแล้ว
มานำมาเศร้า
ยามมือเพิ่น
สองให้ข้าวเหนียว
ยามใดสิมาให้ผม
โอ้ยเมื่อย
ไปเรื่อยไป
คนละเสียดายเขาคนละเสียดายเขามันงาม
นั่น
เขาย่านเขาคอยตายกับพวกนั้น น้ำมันก็ใสอยู่เนาะน้ำใสใส น้ำงามงาม มักน้ำมันงาม
น้ำเขา
ใกล้จะเต็มแล้ว รออีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวถ้าข้าวมันแตก กะประมาณ 3-4 มื้อเราจึงมาเปิดเบิ่ง เดี๋ยวถ้าข้าวมันแตกเราจึงมาเบิ่งว่ามันแตกหน่อขึ้นมา มันจะเป็นแนวใด มันจะงามบ่ วันนี้ 2 มิถุนา 2564 เริ่มเพาะ ปีนี้รู้สึกว่าเพาะเร็วกว่าปีกาย ปีกายเพาะวันที่ 15 มิถุนา มักน้ำเลยอะ มันคืองามแท้ โอ้ ใสคัก มันไหลบ่แฮงหรอก แต่มันใส ใกล้จะเต็มแล้ว ทำขี้วัวมันไหลมาตรงนี้ มันน่าจะงามอยู่หรอก โอเค แล้วเราค่อยมาดูกันอีกที อีกจักประมาณ 4 มื้อน่าจะเปิดฝาได้ เดี๋ยวถ้าน้ำเต็มเราก็จะปิดน้ำ แล้วก็มื้อแลงก็ปล่อยให้น้ำมันยุบลง แล้วก็เม็ดข้าวมันก็จะได้ดูดเอาน้ำทั้งหมดไว้ มันจะได้เกิดง่ายๆ แตกได้เร็ว สองไฮ่นี่ล่ะ ที่เราจะโยน ปีกายโยนไฮ่พุ้นไฮ่เดียว ไฮ่ติดทางพุ้น ตรงนั้น ไฮ่นี่ปีกายหว่านเอามันบ่งาม ปีนี้ก็เลยสิโยนสองไฮ่ เพราะว่ามันเป็นข้าวเหนียว แต่ว่าข้าวเจ้าหว่านหมดแล้ว ข้าวเจ้าหว่านหมดแล้ว โอเค แล้วเราค่อยมาดูอีกทีนะ คลิปนี้ประมาณนี้